โบชิโบชิมันก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับที่มนุษย์สามารถทำได้นะครับแต่มันก็มีอยู่อีกหลายเรื่องเช่นกันนะครับที่มนุษย์ทำไม่ได้นะครับวันนี้ผมรวบรวมสิ่งที่มนุษย์น้อยคนมากที่สามารถทำได้แต่คนทั่วไปทำไม่ได้นะครับมาลองทำดูว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับใครที่ทำได้นะครับถือว่าคุณเป็น 1% นั้นนะครับส่วนอีก 99% แบบพวกผมมันเหรอ <laughs> ใช่พวกผมทำไม่ได้ผู้คนอาจจะไปดู life coach หรือว่าคำคมอะไรที่บอกว่าถ้าเขาทำได้คุณก็ทำได้แต่สิ่งนี้ถ้าคุณมีความพยายามมากพอก็อาจจะทำได้เช่นกันนะครับไปเราไปเริ่มกันเลยนะว่าไอ้สิ่งที่มนุษย์มันทำไม่ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะสิ่งแรกเลยคือยักคิ้วข้างเดียวนะ ได้ไหมเฮ้ยได้นิดนึงมันได้ไหมเนี่ย พยายามทำอยู่นะ ทำไม่ได้ผมน่าจะทำไม่ได้อ่ะดูดิถ้าทำก็ต้องปิดตาข้างหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่ได้ฮะอันนี้ไม่ได้ใครทำได้บ้างเนี่ยแต่เชื่อไหมมีคนคนหนึ่งทำได้ครับอาพีไหนพี่
มัน
ลองโชว์ดิลองโชว์ดิ
ยักได้แค่ข้างเดียว
ข้างเดียวข้างเดียวข้างเดียวอ่ะข้างเดียวอ่ะ
ฮะไหน
<laughs> อีกข้างนี้อีกข้างอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง <laughs> The Rock The Rock return อย่างที่สองเลียข้อศอกตัวเองมันต้องเป็นคนที่ลิ้นยาวแค่ไหนวะถึงจะเลียข้อศอกตัวเองได้ ข้อศอกก็คือน่าจะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้เลยอ่ะผมจะลองเลียให้ดู <laughs> หรือว่าผมอ้วนด้วยแหละก็เลยแบบทำไม่ได้นะ คือมันทำไม่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โอเคผมเลิกดีกว่าทำไม่ได้หรือว่าเลียข้างบนได้วะ อันดับที่สามฮะกระดิกหู กระดิกหูอ่ะ ไปลองดิ ทำบอได้มันต้องมีเทคนิคทุกคน เฮ้ยนี่ขยับนิดนึงขยับนิดนึงดูนะดูนะ ขยับดิ ขยับดิวะ นี่กูเป็นมนุษย์ 99% ใช่ไหมอันดับที่ 4 ลิ้นแตะจมูกหรือคางลิ้นแตะจมูกหรือคางอ่ะลองดู คางก็ได้อ่ะเอาคางก็ได้ คางน่าจะง่ายสุดละ ผมทำไม่ได้มีใครทำได้บ้างวะยกนิ้วนางขึ้นยกนิ้วนางขึ้นเหรอทำนิ้วแบบนี้ใช่ไหมอ่ะทำนิ้วแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วนางขึ้นอ้าวเฮ้ย เฮ้ย นี่นะนิ้วผมเป็นอย่างนี้นี่นิ้วนางอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็น่าจะง่าย ง่าย ต้องเลยนิ้วชี้อ่ะถือว่าจะยกขึ้นได้อ่ะเอา what the heck นิ้วอื่นขึ้นได้หมดยกเว้นได้แล้วเย้ อย่างน้อยกูก็ทำได้หนึ่งอย่างโว้ย อันดับที่6ห่อลิ้นห่อลิ้นอ่ะ ผมห่อได้แค่นี้มันเป็นอะไรกับลิ้นวะถ้าคนมีลิ้นที่ยาวมากเนี่ยเขาทำได้หลายข้อนะทั้งเลียจมูกบ้างเลียคางบ้างแถมเลียข้อศอกได้แต่ผมไม่ได้อะ ไม่ห่ออ่ะ ไม่ห่ออ่ะ ลิ้นเหมือนตูดเลยกู ทำไมมันเค็มๆวะผมห่อไม่ได้ทุกคนลิ้นผมใหญ่เกินลิ้นผมไม่ได้มีไว้ห่อฮะอันดับที่7จักกะจี้ตัวเองเวลาคนอื่นจักกะจี้เราแบบ อะไรเงี้ยเราหัวเราะใช่ไหมแต่พอเวลาเราจักกะจี้ตัวเองทำไมมันโอ้ใช่ จักกะจี้ตัวเองนี่ <laughs> เอาลองจักกะจี้เท้าดูว่ะโอ้ยได้อยู่นิดนึงได้อยู่นิดนึงแต่แบบเราไม่ได้หัวเราะอะไร <laughs> เฮ้ยมันก็ได้นะ เนี่ยมันก็ได้นะทุกคนคือเวลาคนอื่นจักกะจี้เราอ่ะมันหัวเราะนะเว้ยแต่ว่าพอเวลาเราจักกะจี้ตัวเองทำไมเราไม่หัวเราะมันอาจจะเป็นเพราะเส้นประสาทของเรามันชนกันก็ได้นะของคนอื่นอาจแบบว่าเป็นเส้นประสาทของคนอื่นมาแตะเราเราก็เลยหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นก็น่าจะเป็นไปได้นะอันดับสุดท้ายอันดับที่8วนขาและมือไปคนละทางวนขาและมือไปคนละทางเหรอผมอ้วนนิดนึงนะไม่ได้นิดนึงหรอกมึงอ้วนมากๆนี่คือขากับแขนขาต้องไปทางนี้ส่วนแขนต้องไปทางนี้นะครับพร้อมกันนะ1 2 3เฮ้ยอ่ะ เอาใหม่นะ1 2 3เฮ้ยได้1 2 3อ่ะโด1 2 3ไม่ใช่แบบนี้1 2 3เฮ้ย ไม่ได้ หมุน หรือเปล่ามันทำแบบนี้หรือเปล่าวะโอเคสรุปกูทำไม่ได้แล้วทุกคนแหละว่ายังไงบ้างใครทำข้อไหนได้บ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะครับผมคือผมทำได้อยู่ข้อเดียวคือยกนิ้วนางขึ้นแบบเนี้ยดีอันนี้ผมทำได้อันนี้ผมทำได้ก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย